ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปกันเลยครับ Let's go! โอเคโอเคห้าสี่สามสองใช่ก็เหลือห้าสิบบาทไม่รู้จะทำอะไรได้อะ
ลดรา ลดราคาให้หน่อยเอาบ่ ลดราคาให้หน่อยได้ไหมครับ ลดราคา ลดราคาให้หน่อยครับ ให้หน่อยครับ เออ
เรามี Food Truck Battle Kit นี่ถุงนี้เนี่ยพกพาไปทุกที่บอกเลยว่ามีประโยชน์มาก และตอนนี้ผมก็ได้ใช้ประโยชน์มาแล้วครับ
เออผมอยากได้ดอกไว้คาร์เนชั่น อันนี้ดอกละห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาทเนี่ย 이거 음 잘못 샀어요. มีต่อราคาผมผมมีงบแค่ห้าร้อยบาทเองครับ
ทำร้ายทีมแดงก่อนแข่งขัน
คล้ายๆกันเลยจริงเราไม่ต่างกันมาก
จริง เพราะว่าเราทำตามขั้นตอนที่ครูสอนทุกวิธีครับ
จริง
บอกเลยว่าของพี่ซึงยอนน่ะ
โอ้ครับ
ทำดีมาก
จริง ยอดนี่แต่ของเราเหมือนกันนะเว้ย
พี่เขาทำเก่งมากแล้วก็พี่เขาแบบมาช่วยผมพับเขาเรียกว่าไงอ่ะเอาจัดกระดาษให้แบบพับเข้ามาได้อ่ะ
แบบจัดกระดาษ เป็นทรง พี่สุนทรสุดยอด
ยอดมากครับ
이거 지금 꽃 처음 하는 건가요?
어, 옛날에 한 번 해보고 지금 두 번째 해봤는데 근데 좀 오래됐어요. 한, 한 사 년, 오 년? 어려, 어려워. 뭐 그냥 근데 사실 잘 너무 잘 알려주셔서 알려주신 대로 했는데 그냥 제 취향대로 그냥 <laughs> 이렇게. 안녕하세요. 푸드트럭 배틀 시즌 투에 나오게 되었습니다. 우즈입니다. 여러분들 뭐 이제 배틀이 좀 있으면 시작되는데 많은 응원과 사랑 부탁드립니다. 감사합니다.
ขอบคุณครับ
บุญเคยจัดแบบเป็นแบบเวิร์กช็อปเล็กๆ แต่อันนั้นคือช่อเล็กเลยอันนี้คือใหญ่ที่สุดที่เคยจัดมาแล้วฮะบุญเป็นคนที่แบบงานละเอียดละเอียดจะไม่ค่อยได้ใช่ครับผมแต่ก็ประมาณนี้แหละได้เท่านี้แล้วล่ะ ฝากพวกเราสองคนบุญกับเตนนะครับผมทีมสีแดงนะครับผมแล้วก็ฝาก รายการ Food Truck Season สองด้วยนะครับผมพวกเราทำเต็มที่มากเลยรับรองสนุกแน่นอนครับ
แต่เป็นไงครับ ยากไหมครับ
ครับ ก็ยากนะเตนว่าแต่ยากตอนที่แบบ เขาเรียกนะผูกกับต้องแบบหันหน้าดอกไม้ให้ไปทางที่เราอยากจะแบบ ให้คนอย่างเงี้ย แต่ว่าโอเค
อยากได้กันไหมคะ
อยาก ถ้าอยากได้นะครับก็ต้องมาเชียร์ Food Truck Battle Season สอง ทีมสีแดงนะครับ
เฮ้ยดีจริงว่ะ
ดีมากเห็นไหม แกกดสีเลย